توازي مع هذه العمليات كانت أيضا هناك عمليات أكثر
แปดสิบกว่าวันของการบุกฉนวนกาซ่า
تحركا وأكثر سخونة من غيرها من الأيام الماضية المتمثلة في جنوب غزة.
อิสราเอลประสบกับความเสียหายอย่างหนัก ถูกกองทัพฮามาสถล่ม สูญเสีย ทั้งกำลังพล
هناك مقطع مصور، دعنا نتابع هذا المقطع إذا كان جاهزا.
ตลอดจน ยานเกราะรถถัง และเฮลิคอปเตอร์จนต้องประกาศถอนทหารบางส่วน
المخرج سيظهر لنا هذا المقطع، نتابع سويا ما دار هناك في قطاع جنوب غزة تحديدا.
ออกไป คลิปที่เห็นอยู่นี้เป็นการสู้รบระหว่างฮามาสกับกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ของอิสราเอลระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม กองกำลังติดอาวุธฮามาสปกป้องดินแดนของตัวเองด้วยการถล่มกองทัพ ไอ ดี เอฟ ของอิสราเอลผู้รุกรานจนต้องประสบกับการสูญเสียอย่างหนัก โดยในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอันกัสซามได้ปฏิบัติการยิงจรวดและขีปนาวุธโจมตีเทลอาวีฟในช่วงนาทีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าอิสราเอลจะป้องกันตัวเองได้ด้วยไอออนไอออนโดม แต่ส่วนหนึ่งขีปนาวุธทะลุทะลวงเข้าสู่เทลอาวีฟ อิสราเอลก็ปิดข่าวเงียบไม่รายงานการสูญเสียแต่อย่างใด
إذن تابعنا وياك.
عمليات إطلاق التي على استهداف الضفة. عندما شاهدنا عملية استهداف لجنود متحصنين داخل أحد المباني،
ในด้านสนามรบในฉนวนกา
لاحظت أنه خلال عملية الاستهداف
ซาทางตอนเหนือที่อิสราเอลบอกว่าได้ยึดพื้นที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนั้น
هناك أحد أبطال القسام يحمل
กองกำลัง ฮามาสได้ถล่มกองกำลัง
قذيفة التي بي جي،
ไอ ดี เอฟ
وبطل آخر يعني
ในรอบสองวันสูญเสียทหารไปสิบห้า
يستهدف بنيران الأسلحة الرشاشة.
นาย รถหุ้มเกราะที่บอกว่าดี ที่สุดในโลกพัง
لذلك هذه العمليات يعني هي تتطلب جهد عالي
เสียหายไป เจ็ด สิบสอง คัน และในคืน วันที่สามสิบเอ็ด
وكبير جدا. أحد اللقطات كانت على مسافة قريبة جدا، كما لاحظت أنه المسافة
ฮามาสได้ยิงจรวดแซมเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์อาปาเช่
لا تزيد عن يمكن ثلاثين ل خمسة وثلاثين متر،
ของ อิสราเอล ตกหนึ่งลำสร้างความสูญเสียให้กับกองทัพอิสราเอลอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
وهذا يعني دليل بأنه هذه المنطقة التي كانت ملائمة
ฮามาสใช้อาวุธที่ผลิตขึ้นเอง
للتقرب ومشاهدة هذا الهدف للتسديد عليه.
ทั้งสไนเปอร์ที่เจาะ กะโหลกระดับนายพัน
لكن الملفت للنظر من خلال هذه اللقطات
ฝรั่งเศส เป็นผลผลิตของกลุ่มฮามาสเอง
بأن جميع عمليات التسديد تحقق نسبة إصابة،
รวมถึง ได้ดัดแปลงอาวุธหลาย อย่าง ของอเมริกาอย่าง ระเบิดหนัก
وعندما تكون ضمن هذه المديات التي أقل من
สองตันที่อิสราเอลถล่มกาซาไม่ ระเบิดถูกนำมา
مئة متر تكون نسبة التدمير عالية، قد ترتقي إلى نسبة.
ดัดแปลงถล่มกองกำลังอิสราเอลจนรถถังพังไปหลาย คัน แม้ว่าอิสราเอล
التدمير الكلي بدلا من نسبة التدمير
จะประกาศ ว่าได้สูญเสียทหารไปแค่กว่าร้อยนาย
الجزئي. لذلك يعني هذا دليل على إيقاع أكبر الخسائر في هذه القوات.
เท่านั้นแต่ผู้ เชี่ยวชาญประเมินว่า อิสราเอลสูญเสียทหาร
عندما نتحدث عن عمليات القتال
มากกว่าแปดร้อย นายและอาจจะถึงสองพัน นายด้วยซ้ำไป
في المناطق المبنية، ذكرنا سابقا
และบาดเจ็บอีกหลายพัน นาย
بأن القوات الإسرائيلية دخلت ضمن المناطق المفتوحة ومن ثم ضمن
ขณะ ที่รถถังเสียหายไปมากกว่า สามร้อยห้าสิบคัน
تخوم المناطق المبنية
จนสหรัฐต้องอนุมัติส่งรถ ถังให้อิสราเอลอีก
وبعد ذلك ضمن المناطق المبنية.
ห้าร้อย คัน เพื่อ
القوات
ให้มา เป็นเศษเหล็กในอนาคตนั่นเอง
أو قوات أبطال القسام غير قادرة أن تخرج إلى المناطق المفتوحة
ซึ่งในทางยุทธวิธีอิสราเอลไม่เปิดเผยตัวเลข
لأنه
ที่แท้จริงของการสูญ
ستكون صيد سهل
เสีย
أمام هذا العدو الغازي.
เพราะว่ากลัวรัฐบาลจะเสียหน้าและจะส่งผลต่อขวัญกำลังใจ
لذلك إذا بنلاحظ أنه حال توغل القوات الإسرائيلية ضمن المناطق المبنية
ของทหาร ในสนามรบรวมถึง ถ้าสูญเสีย มากๆประชาชน
يتم جر هذه القوات الغازية إلى مناطق تقتيل منتخبة
ก็จะออก มาต่อต้าน การสูญเสียที่เกิดขึ้นจำนวนมากกดดันให้
وفق استراتيجية وتكتيك عسكري من أبطال القسام.
กองทัพ ไอดี เอฟ ของอิสราเอลต้องตัดสินใจถอนทหารบางส่วน
ونلاحظ بأنه كلما دخلوا
ออกจาก ฉนวนกาซ่า
ضمن المناطق المبنية يقوموا بالغرق في هذا
نعم.
كما
المكان.
ننتقل إلى ننتقل إلى الشمال، إلى شمال قطاع غزة، وما كان بارزا اليوم هو السيطرة على درون تابع لقوات الاحتلال.
نشاهد كما نشاهد.
ماذا تعكس هذه الخطوة أن يتم السيطرة
โดยส่วนใหญ่เป็นกำลังพลสำรองที่ไม่เชี่ยวชาญในการรบ
على درون تستخدمه قوات الاحتلال للاستطلاع والرصد؟
อีกทั้ง การดึงกำลังพลสำรอง
هي ليست المرة الأولى خلال هذه العمليات، تكررت هذه العملية بالسيطرة على درون، وأود أن أشير هنا أن هناك فرقا ما بين
มาสู้รบทำให้ อิสราเอลขาดแรงงานที่สร้างรายได้ ให้กับประเทศมากกว่า สามแสนคนจนเศรษฐกิจกำลังจะล่มสลาย
تدمير أو إسقاط أو سيطرة.
จำเป็นต้องให้ทหารเหล่านี้กลับไปทำงานเหมือนเดิม
السيطرة تعني بأن هناك المقدرة في الحرب الإلكترونية والعمليات السبرانية
ผลการสู้รบในรอบ แปดสิบ วันที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าอิสราเอลกำลังพ่ายแพ้สงครามแม้เน
بأن يتم السيطرة على الطيف الكهرومغناطيسي أو الموجات التي يتم فيها توجيه هذه الطائرة من قبل أبطال القسام، حيث أن هذه الطائرة تستجيب للإشارة
ทันยาฮูจะ ประกาศว่าได้สังหารฮา มาสไปแล้วกว่า แปด พันคน แต่สังคม โลกเองก็ไม่เชื่อ ว่าจะเป็นความจริงเพราะที่ผ่านมาไม่เคยเห็นศพของฮามาสเลย
لل signal الأكثر قوة.
ในจำนวน สอง หมื่น
لذلك يعني إذا تم اكتشاف،
หนึ่งพันคนที่อิสราเอลถล่ม
هذا هو الدرون الذي يتم
نعم هذا هو
มีแต่
السيطرة عليه.
الدرون،
نعم.
ประชาชนผู้บริสุทธิ์เด็กผู้หญิงและคนชรา
هذه تستخدم في عمليات الرصد والتصوير والمراقبة.
ซึ่งเป็นจำนวนที่เจ้าหน้าที่สหประชาชาติ
الآن إذا كان
ให้การรับรอง
لدى
โดยเฉพาะ เด็กมีจำนวนถึง
أي جهة
แปดพันคน
اكتشف الموجة أو التردد الذي تعمل عليه
ซึ่งส่วนใหญ่เป็น เด็กผู้หญิง ผู้หญิงอีกหกพัน
أجهزة السيطرة
คนจำนวน แปดพันคนที่กล่าวอ้างว่าเป็นฮามาสจึง
لهذه الطائرات أو لهذا الدرون،
ไม่มีที่มาที่ไปที่จะน่า
قد يتم السيطرة عليها وأخذ السيطرة من قبل
เชื่อถือได้ ขณะที่การปฏิบัติการ
أبطال القسام من الجهة التي قامت بإرسالها وهي القوات الإسرائيلية.
พายุอันนัก ซอของฮามาส ทำให้อิสราเอลต้องประสบปัญหาป่วยทางจิตมากกว่า
الآن يمكن أن يتم الاستفادة من هذه الدرون.
สามแสน คน ตามรายงานของ สื่ออิสราเอล ระบุว่ากลุ่มผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชในอิสราเอลได้ทำหนังสือถึงรัฐบาลอิสราเอลเรียกร้องให้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินเนื่องจากสภาพที่ย่ำแย่และสุขภาพจิตของชาวอิสราเอล โดยล่าสุดจดหมายระบุว่าในการสู้รบ แปดสิบ กว่าวันได้เพิ่มจำนวนผู้ต้องการรักษาสุขภาพจิตจำนวนถึง สามแสน คนในขณะที่ยังไม่ชัดเจนว่าผู้ที่จะกลับมาจากสงครามในฉนวนกาซา จะประสบกับปัญหาสุขภาพจิตกันกี่คนนี่แหละครับแม้ว่าอิสราเอลจะประกาศว่าได้สังหารผู้คนไปจำนวนมากมายแล้วก็ตามแต่นี่คือผลของสงครามที่กลับมาทำลายอิสราเอล